เพิ่นบ่ได้ว่า
เออ ก็สมเคลียร์อยู่ตัวนี้แหม หัวใหญ่ก็โอ้ โอ้ หัวงามอยู่ สวัสดีค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปริก สวัสดีค่ะ พาลูกชายมากลนมันพี่น้อง มาเบิ่งกัน <laughs> ดูมึง โอ้ย ขาวทันทีทันใด หัวมันงามแท้เจมส์ เอาหัวมันงามแท้ เอาละดินก้นนี่ง่ายนึงอะ หัวใหญ่ปะ อู้ ใหญ่อยู่ด้วยนั่น ใหญ่อยู่ด้วยนั่น โอ้ย โอ้ย มันถืกฮากไม้ปะ ป้าด มึงเกี่ยวมันแซงไหม ป้าด มันแซงจังซี่เจมส์กันยังอัน เห็นอันนี้เพิ่นอยู่ เห็นหนายเพิ่นอยู่ โอ้
มันเห็นสับหรอ เนาะ
สับแล้วบ่ ยัง ยัง จักหัวแล้วยัง เอาหัวยมกัน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเด้อ มันจะสิแจ้งมันมืด เอามันเป็นอุ้มจังซี่ซะบ่ มันอุ้มแบบนี้ต้น โอ้แม่ มือดึกมาตีตากันบ้า โอ้ย บ่ได้เอาอัน
นี่มันเขาบ่ได้
แม่น แม่นบ่ โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยว ยา จังซี่ก็เห็น เอาคือฮู้ว่าแถวนี้มีมันน่ะนี่
อ๋อ มันเคยมีเนาะ
เคลียร์เขา มันเคลียร์เพิ่นพี่น้องล่ะ ป้าเคลียร์ใหญ่ตัวนี้ ให้อยู่
ก็เพิ่นบ่ได้ลงหัวเลยเด้ มันต้องเรียนเล็กน้อย
นั่นหัวกำลังเอา
ของร้านนี่ก็ใหม่
เจ้า แต่ว่าดินก็กลนง่ายอยู่ ไคอยู่ วันนี้พากันมาว่ามาลองเสียม <laughs> ว่าซั่น ก็หมานอยู่เด้อ เสียมหมานตัวนี้แหม เออ งัดงัดงัด เอ้ย มันหัวงามพอดีเลยเนาะ มันหัวงาม มันหัวงามพี่น้อง มึง สภาพเบิ่งก้นมันเนาะ <laughs> หัวหน่อย เออ เขาหามยุ่มกันจังซี่ตัวนี้ ผู้ข้าก็บ่ได้เตรียมว่าสิมากลนมันเด้อ ถุงมือก็บ่ได้เอามา เออ พากันมาหานาซื่อๆ <laughs> นั่นบ่ นั่นบ่เงามัน
บ่แม่น อันนี้เขี้ยใหม่จ้ะ
อุ้ย ยุงก็หลายอยู่ตัวนี้ ป่ามันก็ได้ โอ้ โอ้ย ยุง โอ้ย ยุง
คือบ่กัดกิน
โอ้ย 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 เดี๋ยวใส่ขากล้องพลอยแล้วเตี้ย แนวใด โอ้ เคี้ยเดียวบ่เตรียมนี่
สองเคี้ย
ลองเคี้ยยุ่มกันเตี้ย
ก็เพิ่นบ่ได้ลงเลยเด้
อ๋อ เพิ่นแล่นบ่
เพิ่นแล่นเด้
โอ้ย โอ้ย ทำไมผู้ขา เบิ่งหม่อง เบิ่งหม่องเบิ่งหม่องก้นนั่นแหละ เอาละ นี่เบิ่งหม่องก้นน่ะ บ่แม่นน้อยๆ แล้วตัวนี้
เพิ่นแล่นเห็นบ่
ไปกลน ไปกลนมาได้ ได้แล้วเด้ ได้แล้วเด้ หม่องเก่า คือหม่องก้นได้แล้ว มาแล้วเด้ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาขึ้นตาก่อนดิจัง ตา บ่ได้เอามีดมานำ บ่ได้ตั้งใจเนาะ ว่าสิว่ากันมานาซื่อๆ มาส่องเบิ่ง มาลองเสียม <laughs> โอ้ แต่ถ้าไปตั้งใจไปขุดอีหลีสิได้หลายกว่านี้จ้ะเนาะ เต็มตา เต็มตาแล้ว คันตั้งใจไปขุด อันนี้แค่ว่าบ่ได้ตั้งใจนะ ได้ฮอดผักไหมพุ้นนะ เดี๋ยวไปลาบปลาดุกกินเนาะเนาะ หรือสิก้อยบ่ ปลาขาว ปลาขาวมีอยู่เด้ ปลาขาวพ่อตึกแหมาได้
มันไปสุดไปสุด
เบิดแล้วติ เนี่ย อันนั้นที่สองบ่ ที่สามบ่ หรือสอง เคลียร์ อ๋อ มันรวมกันหลายเคลียร์ อ๋อ
เดียวนี่ เดียวนี่ เออ นี่มันไงเป็นเงาเดียวกันนะมั้ง
เออ เคลียร์ แสดงว่าเคลียร์นี่ใหญ่อยู่ เอาเจมส์คือก้นนั่นนั่นออกแล้วบ่ฝังบ่ เงามันไหม
บ่ มันมาเกิดนำเงาเด้ล่ะ
เจ้ บ่ได้เกิดนำเงาบ่
เงาเกิดจากต้นน้อยๆ
แม่เราบ่สร้างฝังตั้งเงา
มันไปนำสายสุดที่เฮานำบ่สุด มันต้องไปเกิดเป็น
เอาว่าไอ้อัน
เสียมันนี่เพิ่นเฮ็ดแฮงไว้ เพิ่นขาด ขาดปึ๊ดเลยเด้เนี่ย
อ๋อ ไม่จะกลเจาะๆ เอาติ
ขาดง่าย ไอ้จริงน่ะ
เสียงมันแหงน เสียงมันแหงนเนาะ แม่น ลงหัวแล้วบัด ทางนี้บ่ทันได้กลติ ทางนี้นะ
อิหยัง ไปมาให้สุดกี่โมง
ติ
มันน้ำออก
หัวเก่า มันหัวเก่าจน
อันไหนนี่บ่
นี่แหม พี่แหม
พี่เตรียมกำลังจะเอานี่บ่
บ่ นี่พี่ พี่มันน้ำแม่พี่
เอ้า หัวไปอยู่ไส ออกมาเด้อ สับหัวแตกเด้อ
มันลง เอามาเข้าไปอีก เอานั่นเด้ นั่นเด้ หามแล้ว หามแล้ว กำลังหาม กำลังหาม
ยังหมดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาสั่งมาจากเมืองกรุงเทพฯ พุ้นนี่ <laughs> เบิดแฮงละ สากได้กลหมดแล้ว เอานั่นเด้ เห็นแล้ว เห็นแล้ว หัวน้อยๆ หนึ่ง แม่นบ่
แม่น
<laughs> สั่งมาจากกรุงเทพฯ กรุงไทยยังได้สิแฮงหมดไวแท้เนาะ <laughs> ตั้งใจว่ากลมันคักๆ เด้ แฮงหมดแล้ว เอามาคา คาไม้ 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 โอ้ นั่น มีแต่ว่าน้อย เอ้ย
เห็นมันเอาเปาะหนึ่งเนาะ
อ๋อ มันคา
มันเบี่ยง
มันเบี่ยง แตกซ้ำ
ยาบ่
เออ คา มันคาเคี้ยไม้บาง แต่ว่าหัวขาวๆ สิแซ่บๆ เลยหวาน
ๆ มันสิเป็นตาติ่งลง
ไป
สังเกตเบิ่ง เตี้ย เขาต้องคนไปเคี้ยว
อ๋อ คนแต่อันลงอย่างเดียว บ่ต้องนำ บ่ต้องนำหนายมันบ่
มันเลี้ยวเราก็สุดไหม
มันก็ดีด้วยล่ะ เฮาบ่เมื่อย
นี่ตะเลียนนี่ไง มีค่าดียัง ตัวดีดี
ใกล้สิลงแล้วไป มันก็จังมันลงนี่เด้ นั่น
สับหยังมา
ยังล่ะ เออ นั่น นั่น สับ
อันนี้
ติ นึกว่ามันสับแล้ว <laughs> มันก็ยังมันลงแท้
บ่ลง ตัว
เอาไปเรื่อยๆ <laughs> สรุปแล้วมีแต่เลียนกับบ่นำติ คนไหนใหม่บัด เราบอกได้ว่าไหนเสีย
บ่ได้เสีย เต็มซาวเสีย
เสีย
เสียไปเบิด มันอันนี้แล้ว
อ๋อ นี่ทำนั่นน่ะ ในหัวเดียวน่ะ ขี้ลายจ้ะ
มันเลียนหาน้ำหนาย
<laughs> บ่คันเคียใหญ่ปานนั้นมันก็น่าสิมีหัวหลายกว่านั้นเด้อล่ะแสดงว่าเฮาขี้คร้านนำซื่อมันสิไปมีหัวอยู่พุ่นล่ะพุ่นกับหม้องนำ <laughs> จะว่าอย่างไงจอหูอีกแล้วจอปองอีกแล้วเด้อ <laughs> เห็นเคียใหญ่ๆทางใน
มันจะนอดหมดดิน
มีหมดติหม้องนี้บ่มีแล้ว โอ้ยมดลิ้นกัดคือแตนนี่เด้อ มดลิ้น
ข้างในเคียโ
จิล่ะ
เอานี่ลงได้เนาะนี่เนาะอีพ่อแม่
คือถามมากลมือใหม่บ่หรือจังไดมาบ่มีมีด มีกลได้อยู่บ่
เกิดความพยายาม
เกิดการม้างป่าขึ้นแล้ว <laughs> บ่ได้มาเฮ็ดม้างสิล่ะมาป่ามาทำบ่ได้มีดมันบ่ได้บ่แม่นแนวนี้เนาะ มันต้องได้อุปกรณ์หาอยู่หากินเฮา อันนี้ก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิมากลมัน พี่น้องเอ้ย ตั้งใจว่าสิมา เบิ่งนา มาเบิ่งจักข่าวฮะมดดินบ่ มดดินแตกหังแล้วโอนบ่ได้ดอกเจม พุ่นน่ะมึงมดนั่นล่ะบู๊ย ต้องให้เขาสงบก่อน บ่คือบ่คือจังได้ก็สิกลติ ฮะ มีจักเคียทั้งหมด
นี่เคียใหญ่เพิ่นน่ะ
ใช่ล่ะ โอ้นี่บ่
แล้วก็มีเคียหนึงอยู่นี่มันขาดอ่อนนี่
แม่เห็นเคียหน่อยน่ะเดี๋ยวเคียหนึงอยู่ขาน่ะเดี๋ยวสามเคียอยู่นำกัน
เคียใหญ่น่ะที่คนยากมาก
อยู่เหงาคักๆเนาะ
นี่เบิ่ง
ปุ้ยพุ่นน่ะอยู่เหงามาจังซี่มันต้องรอให้น้ำบกจักหน่อย แล้วเฮาจะมาเสาะได้นี่
เสาะทางนั้นทางนี้นะ
เออเสาะกลแบบเสาะเอาจังล่ะมันเป็นหัวดีแท้เด้อล่ะคันเสาะ เริ่มลง
เนาะคิดว่าเป็นแน่นอน
ทำการแสดงแล้ว <laughs> ถ้าเบิ่งหัวถ้าเบิ่งหัวลูกหลานขอกลก่อนเด้อติ โอ้สิมันคมดีคัก หมดกันไตเต็มเนี่ย
ลงหัวหล่น
แต่ลงเลิกติ ลงหัวเลยเด้อ
เป็นไปได้อยู่วะลงไปกันนะ
มันทาตั้งทาบ่ดี
ก็ต้องระวังเชี่ยนะมันทาไหนมาลงใส่กันสิ
แม่นแม่นมักจังซั่นเด้อล่ะ มักเป็นจังซั่นเด้อล่ะ
มันก็สิสมน้ำหน้า
<laughs> คนสิเริ่มหมดแฮงเฮ้อหัวแม่ไปไหว้พระดอกบัวบ่
<laughs>
แล้วบ่สมหนายเอ้าบ่สมหนายอีหลีตอนมืออยู่ยังคือกันเด้ปะหน่อยกลน่ะเคี้ยใหญ่กว่านี้อีกเกมซ้ำเสือกลำงัวลำควายนี่แหละ ก็บ่สมหนาย บ่สมเคี้ยนี่ละ
ดอกบัวเบิด
บ่เป็นจังซี่ล่ะเป็นดอกบัวน้อยๆจังซี่
ลงเบิดเลยเด้เบิ่ง
ต้องเป็นดอกบัวอันบ่
มันเป็นดอกบัวเบิด
เออ เออคือกันกับอันที่ปะหน่อยกลเลย
คือว่าเพิ่นบ่ทันเห็น
เออเพิ่นบ่ทันได้นั่นจังซี่ต้องรอให้มากลช่วงเดือนพุ่นเด้ เดือนอีกจัก2-3เดือนได้ไหมอีกจัก2เดือนล่ะหัวจังสิใหญ่
ก็สิมีติ่งแก่ได้บ่
เพิ่นกำลังสร้างโตติบ่ทันเห็นหัวอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว ดอกบัวคือเก่านั่น
เออ ดอกบัวบ่ใครกลัวจังหน่อยใครก็ดอกบัวอยู่
กำลังสร้างตัว
กำลังสร้างตัวแสดงว่ามากลช่วงหน้าเดือน4เดือน3เดือน4พอดีเลยเจมนี่หัวสิใหญ่ มีจักไหนล่ะทั้งหมด
มันไปเห็นไหนมันตกคนไปได้นะ งูเห่าไปเด้
เออ
นี่ไง ใช่ไหม
เป็นตามีหัวอยู่ด้วยล่ะติ่ง พลอยแล้วบ่
พลอยแม่พลอย
ว่าใครอยู่ดินมันเป็นตะกนง่ายอยู่ดินทราย เป็นตะบัวบัว อ่อนแล้ว <laughs> บ่คือ จะได้บ่หัวนี่
ว่าลงเลยก็เป็นดอกบัว
แม่น แล้วลงเลิกๆ แม่นโลดดอกบัว แต่ว่ามันสิได้ลุ้นบ่ ลุ้นลุ้นลุ้น
ไกลแฮงอย่างมันมีหัว
อันหัวใหญ่ติ มันก็สิลงลึกแท้
ก็ไป
<laughs> มันเพิ่นแล่นบ่เนาะ มันแล่นมาราธอนคักๆ เห็นได้หรือบ่ โอ้ นั่นเด้หัว
บ่หัวของจริง
ของจริงได้เนาะน่ะ
โอ้ หัวใหญ่
โอ้ หัวใหญ่ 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 <laughs> ลุ้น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 พี่น้อง
เจาะไว้ ไว้ได้เสียมตัวนี้
โอ้ หัวใหญ่ตัวนี้ โอ้ ลุ้นลุ้นลุ้น มาเจาะเจาะ <laughs> จะไปถืก เจาะเจาะแล้วก็ไปถืกหัวอีกนะ
ก็แซ่บพอเดียว มันยังเป็นน้ำอยู่ไหม
เป็นน้ำแล้วเนาะข้างล่าง สุดแล้วนั่น สุดแล้ว สุดแล้ว หัวมันสุดแล้ว
เบิ่งดู
เอามือค้ำมันก็ได้ <laughs> โอ้ หัวใหญ่ หัวใหญ่ โอ้ มาแล้ว นี่แหละ โอ้
ว่า
มะพร้าวน้ำหอม
หัวใหญ่อยู่ เพิ่นบ่ได้ว่า
เออ ก็สมเคียอยู่ตัวนี้แม่ ได้ย้อนอยู่ ได้ย้อนหัวหนึ่ง โอ้อยู่
สองหัวอยู่ได้ย้อน
หัว สองหัวบ่
รวมหันแหม
โอ้ หัวหนึ่งหัน เอ้ย หัวหนึ่งหันก็บ่ใหญ่นั่นเด้ นี่ หัวซ้ำ ได้ย้อนอยู่ ใครอยู่ ใครก็บ่ได้คือหนึ่งหัน มีหนาอยู่บ่
บ่ น้ำหนา
อยู่ทางไหนพุ่น โอ้ หัวนี่ ไหนนี่
หัวงามอยู่ดิ
เออ หัวงามอยู่ โอ้ เจาะอีกล่ะ <laughs> ขาวผ่อนเลย
แต่ว่าได้อยู่นิด
เออ โอเคอยู่ ยังเจาะอยู่เพิ่นอยู่นี่เห็นไหม <laughs> นึกว่าสิบ่มี บ่ได้หัวแล้ว มันมีสองสามเคียอยู่นำกันเนาะ มันก็ต้องได้ละ
เคียนั่นว่าหันได้แตะเลยเด้
ไหนนี่บ่ได้หัวเลยเคียน
บ่แล้ว ไม่ละ
<laughs> บดติด
หมดนี้แล้วจ้ะ
เออ ได้อยู่นั่น โอ้ ได้หลายกว่าแม่ไปกลนมัดมือพุ่นตัวนี้ <laughs> หัวใหญ่ หัวใหญ่ก็โอ้ โอ้ หัวงามอยู่ มันหมาน มันหมาน มาคราวเดียวก็ได้ปานนี้ตัวนี้
โดนไปได้เนี่ย
โดนสำหรับเจมส์แล้วปะ เนี่ยมันหัวสีแสบ ไปต้ม โอ้ย หัวใหญ่ ได้จังสี่จักสี่ห้าหัวเนาะ แสบ โอเคอยู่ มาคราวเดียวก็ได้ มา <laughs> หมดแฮงคน <laughs> ปะปะปะ คนอีกบ่หรือไปเนี่ย
ครับ ครับ ไป สิบ่ไหว
กลับบ้านเรารักรออยู่คน คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ <laughs> คนเมื่อยแล้ว <laughs> มื้อนี้มาชมวิวซื่อๆ บ่ได้กลนนำเพิ่น